อ้ย คุณ สองขั้นเอาไว้ไปว่า ซอยคนนะครับพี่น้องสอสวัสดีสวัสดีครับพี่น้องพบกันอีกแล้วครับผมไปอีกแล้วครับ สองพี่น้องตระกูลอาบุญงามลุยอีกแล้ว ไฟอยากเล่นด้วยสันเพื่อนว่า พาไปอีกแล้ว ครับผม มองในผู้เสียเงินได้พี่น้องนี่ ที่นี้เล่นฟรีครับผมเป็นแบบว่าบ่ได้ขึ้นเขาสูงนะครับผม เขาสูงนี่ยังเสียเงินพี่น้อง ตรงนี้เล่นฟรีครับผม รถสปีดเกินวันบักกาว่าถึงเขาว่าบ่ นี่ครับเด็กหน่อยมาเล่น มีรถสกูตเตอร์ด้วยครับนี่ สุดยอดเลยครับนี่ รถสกูตเตอร์เท่ๆเลยครับพี่น้องเอ้ย สองคันเอาไว้ไปว่า ซอยคนนะครับพี่น้อง ช่วยคนแบบว่า ล่มเริ่มเรื่องสินะครับผม นี่ ไอ้กับน้องมันซอยกัน พูดถึงโอ้ยพูด ภูเขาสูงครับ นี่พาเข้าไปข้างในพี่น้อง นี่ครับที่เข้าข้างในครับ นี่จะอุ่นหน่อยครับผม โอ้คนหลายพี่ อ้าวสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วโอ้โห ครับป้าพ่อใส่ให้ฮะ ได้ได้อ่ะไฟถือให้พ่อที่พ่อช่วยน้องใส่ เออได้เลย อืมโอ้ ใส่ยากดิพี่น้องเอ้ยตรงนี้ ตึ๊บ อ่ะ เอาไฟอ่ะยืนไปถ่ายตรงนี้ให้เห็นชัดตรงพ่อนี่ เอาลูกอ่ะเข้ามา โอเคไหม โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ
ไม่ เอาเอากางเกงนี้ลงหน่อย
เออ โอเค โอเคไหมครับอ่า ใส่ยากดิพี่น้องตัวชิดไปเล่นอยู่พี่น้องเอ้ยต้อง ใส่รองเท้าแบบนี้ครับกันแบบว่าอุบัติเหตุ ขาแข้งหักเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยคนใจ ดึงนี้ขึ้นลูก เอาล็อกหนึ่งนะลูกเนาะ เหมือนเดิมเนาะ อุ๊บ นี่ อุ๊บ โอเคไหมครับ อ่ะ นี่พี่น้อง คนหลายเลยพี่น้องเอ้ยมันอันนี้เสร็จแล้วครับหนึ่งข้าง แล้วอีกหนึ่งข้างครับผม อ่ะไป โอเคไหมครับ เอานี่ขึ้นเหมือนเก่านี่เหมือนเดิมใช่ไหม
เออครับ
ได้เนาะ ปุ๊บ ล็อกแรก อ่า
อันไฟ
นี่
ไฟเนี่ย
เออ
ซื้อบัตรให้ไหม
ไม่ไม่
เล่นนี่ละติ๊กเล่นทุกอันของเด็กหน่อยบริเวณกันนี่ละมันจังบ่ได้บ่ได้เล่นโดนดอก
นี่เลยเนาะ
เออ
ไม่ได้เล่นนานหรอก
แมน พอเล่นสองหมื่นแล้วเนาะ
เอานี้ให้ด้วย
ได้ไหม โอเคโอเคพ่อให้
แล้วก็หมวกกับ
ได้ได้ได้ใจเย็นลูกใจเย็น อ่า เดี๋ยว หอมหน่อย
อเล็กขึ้นเขาแล้วอเล็กซื้อบัตร
ไฟจะขึ้นก่อนเล็กไหมล่ะ ถ้าถ้าจะขึ้นก็ให้แม่ซื้อให้หรือยังไง
อะไรนะ ที่แปรงฟัน
พี่น้องโอ้ย จะเรียนน้ำน้ำมูว่าสัตว์ มูขึ้นไปว่าสัตว์ โอ้ กระเป๋าโดเรมอนนี่พี่น้องนี่ เก็บของให้ลูกกัน เตรียมถุงมาพร้อม ใส่เกลือให้ลูกโอ้ เอาถุงเอาเอาถุงมาน้องน้ำ น้ำมาถุงบ่ใส่เกลือให้ลูกมันจะบ่เปียก อ่ะ เดี๋ยวเอาอีกคนละข้าง เอาใส่ข้างละอันก็ได้อันนี้
เป็น ที่ เป็นที่แอนของแล้วเนี่ย
เอ็นวะ <laughs> นี่ได้ครับนี่ต้องยัดได้นี่พี่น้องเพราะมันเปียกได้ครับ นี่ นี่
รถไฟมาซื้อบัตร นั่งรถไฟมาซื้อบัตรเสร็จก็นั่งรถ
นี่พี่น้องต้องเตรียมพร้อมถุงครับ เล่นหอยจังโมกหรือไฟ หรือหรือเล่นหรือเล่นกับ หรือเล่นกับน้องโอกัสลูกหรือไงเอาไปลองดูก่อนหรือไงแล้วแต่ลูก
นี่ อันนี้ไปแล้วเหรอ
เอานี่เนี่ยเอากระเป๋ามาให้ออกไปแล้วดิ อะไรออกไปแล้ว
เอาไปเล่นตรงบอลบัสรอแล้วมั้ง แล้วไปหาเล่นอยู่โทรหาเล่น
นี่นะครับพี่น้องเอ้ยต้องเตรียมตัวทุกอย่างให้พร้อมด้วยครับ อืม
ไปช่วยลุงหน่อยได้ไหม ลุงปวดเนี่ย ลุง
นี่ พร้อมแล้วครับพี่น้อง กระเป๋าโดเรมอน มีทุกอย่างเพื่อลูก นี่พี่น้องเดี๋ยว ถุงมือกันเด้อพี่น้องเลย นี่ครับผมเตรียมตัวให้ลูก มันต้องพร้อมได้พี่น้องอยู่นี่เพราะฉะนั้น หนาวด้วยครับ เตรียมพร้อมนะครับ ถุงมือต้องนาๆสิพี่น้อง ติ๊กติ๊กติ๊กถุงมือเอาบนนี่ติ๊ก
อยู่ในรถ
ฮะ
ทางมันอยู่ในรถ
ข้างนี้ในรถเอาแฟงใส่นี่ก็ได้นี่
เอ้ามันทำไมถึงมัวอินเตอร์
แฟงแฟงมีข้างเดียวเหรอลูก อันนี้
จะซื้อสิบบาทจะซื้อให้ไปมันเข้าไม่ได้
เออ
มันทำอะไร
หรือซื้อตัวนี้ก็ได้มั้งอ๋อมัน
นี่พี่น้องเอ้ย เตรียมพร้อม นี่รองเท้านี่ครับผม นี่แม่ถุงเท้ามันเปียกพี่น้อง โหพี่ได้ไม่สะใจใช่ไหมพี่เอาต่อใช่ไหมครับ วันนี้ <laughs> ได้มาแล้วเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วใช่ไหม นี่พี่น้องถุง ถุงวิเศษเตรียมพร้อมนี่กระเป๋าโดเรมอน พร้อมแล้วครับ พี่น้องเลย
มันนี่ลมเย็นๆอยู่นะ
ไปพบกันใหม่ได้พี่น้องสวัสดีครับและสวัสดีครับผม